Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ ชีวิตวิถีใหม่ สิบ บทเรียนจากคำเทศนาบนภูเขา วันที่หนึ่ง การเป็นสาวก เรากำลังเข้าสู่การเดินทางครั้งสำคัญ นั่นคือการเดินทางในฐานะสาวก ลองนึกถึงภาพตัวเองเดินไปบนเส้นทางที่พระเยซูและสาวกทั้ง สิบสอง คนของพระองค์เคยเดินไป การเดินไปบนเส้นทางนี้จะเปลี่ยนแปลงเราและก่อร่างชีวิตของเราให้มั่นคงในความเชื่อยิ่งขึ้น จุดประสงค์ของบทใคร่ครวญนี้คือการเตรียมเราให้เติบโตขึ้นในฐานะสาวกคนหนึ่ง ในตลอด สิบ วันนับจากนี้ เราจะใคร่ครวญผ่านข้อความที่พระเยซูทรงประทานแก่สาวกของพระองค์บนเนินเขาเหนือทะเลสาบกาลิลี ขอให้บทใช้เวลานี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราได้ใคร่ครวญและเติบโตขึ้นขณะที่เราสวมรองเท้าคู่เดียวกับเหล่าสาวกในยุคสมัยของอิสราเอลเมื่อหลายพันปีก่อน การเป็นสาวกของพระเยซูนั้นหมายความว่าอย่างไร คำว่าสาวกหมายถึงผู้เรียนรู้ เมื่อพระเยซูตรัสกับพวกสาวก พระองค์ส่งให้ภาพที่ชัดเจนว่าการเป็นสาวกนั้นต้องเป็นอย่างไรบ้าง ประการแรก สาวกคือผู้ที่ยอมรับตนยังขาดแคลนในฝ่ายวิญญาณและต้องการพระเยซู พระองค์ตรัสว่าสาวกควรจะเป็นคนที่ยากจนในฝ่ายวิญญาณ เราอาจไม่จำเป็นต้องยากจนในทางกายภาพ แต่กลับกัน เราต้องให้ความสำคัญกับความยากจนฝ่ายวิญญาณของคนที่ยังไม่มีพระเยซู ประการที่สอง สาวกจะต้องเผชิญกับความแตกสลาย พระเยซูตรัสว่าสาวกจะโศกเศร้า แต่ความเศร้าของเราไม่ได้ไร้ความหวัง ความเจ็บปวดทั้งหมดนั้นช่างแสนสั้นเมื่อเทียบกับนิรันดร์กาล และในฐานะคริสเตียน เราเชื่อว่าพระเยซูทรงรักษาความแตกสลายในใจ และปัญหาที่เราเผชิญได้ ในฐานะสาวก เราโศกเศร้ากับความมืดบอดฝ่ายวิญญาณของโลก ในพระธรรมโรมบทที่ เก้า ข้อที่ หนึ่งถึงสาม นอกจากนี้เรายังโศกเศร้าต่อบาปของเราเอง ในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบเจ็ด ประการที่สาม สาวกควรจะวางใจในความชอบธรรมของพระเยซูแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าสาวกตระหนักถึงความต้องการของตนเองที่มีต่อพระเยซูและความดีงามของพระองค์ก่อน สาวกควรจะปรารถนาที่จะเชื่อวางใจในความสมบูรณ์แบบของพระเยซู โลกบอกให้เราปรารถนาในความสบายและความสุขอันชั่วคราว โดยเหตุนี้ผู้คนจึงพยายามเติมเต็มชีวิตของพวกเขาด้วยความบันเทิง อาหาร หรือความสัมพันธ์ พวกเขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะเติมเต็มวัตถุประสงค์ชีวิตของตนได้ แต่พระเยซูเป็นเพียงผู้เดียวที่ให้อภัยบาป รักษาความแตกสลายฝ่ายวิญญาณ และประทานวัตถุประสงค์นิรันดร์ให้แก่เราได้ ประการที่สี่ สาวกควรแสวงหาหนทางที่จะแบ่งปันสันติสุขในพระเยซูให้กับคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ การเป็นผู้สร้างสันติหมายความว่าสาวกกำลังแสวงหาความปรองดองระหว่างผู้คน แต่ยิ่งไปกว่านั้น สาวกจะต้องแบ่งปันสันติสุขที่ตนพบในพระเจ้าผ่านทางพระเยซูให้กับผู้อื่นด้วย โลกจะมีสงครามและความวุ่นวายต่อไปจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา แต่สันติสุขที่แท้จริงและยั่งยืนจะพบได้ในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้น ดังที่อัครทูตเปาโลเขียนไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบว่า เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจะยอมมอบชีวิตของเราให้พระเจ้าในฐานะสาวกของพระองค์ได้อย่างไรบ้าง เราเต็มใจที่จะมอบกำลัง เวลา และทรัพยากรที่เรามีออกไปเพื่อพระเยซูได้หรือไม่ ให้เราพร้อมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเรียกเรามาเป็นสาวกของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความรัก ความถ่อมใจ และการเสียสละ เราขอหัวใจเช่นนั้น เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นสาวกของพระองค์ได้บนโลกนี้ ขอทรงนำเราให้ได้ค้นพบวัตถุประสงค์นิรันดร์ที่พระองค์ใส่ไว้ในหัวใจของเรา เราขอบพระคุณพระองค์ และยกย่องพระองค์เป็นราชาแห่งดวงใจของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนครับ